เรามาดูกันนะครับ ว่าคืออะไร วันนี้เรามารู้จักกับความกว้างตู้แต่ละตู้ว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ เก้าร้อย พูเอาสำหรับเก็บจาน เก็บช้อน และเก็บของต่างๆได้ หรือตู้ หกร้อย นะครับที่จะเป็นลิ้นชัก หรือถาดวางช้อน หรือตะแกรงคว่ำจาน ตู้ สี่ร้อยห้าสิบ ที่เป็นในรูปแบบของถังขยะที่เก็บซ่อนความไม่เรียบร้อยไว้ภายใน ตู้ สามร้อย นะครับสำหรับเก็บขวด เก็บช้อนหรือเก็บมีดไว้ภายใน และตู้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่มีขนาดเล็ก เก็บเครื่องปรุงให้ดูเรียบร้อย และตู้ที่มีขนาดน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล่ะ จะทำอะไร ผมจะพาไปดูครับ และนี่คือพื้นที่นะครับที่เหลือน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ Lavaredo ได้ดัดแปลงให้เป็นขนาด ห้า เซน ซึ่งเรามาดูกันนะครับ ว่าคืออะไร Lavaredo ได้ปรับเปลี่ยนให้เป็นบันไดนะครับสำหรับหยิบของภายในตู้สูงหรือตู้แขวนนะครับที่ทุกคนหยิบไม่ถึง ทุกคนสามารถปีนและหยิบของนะครับภายในนี้ได้ตามสะดวกเลยครับ และที่สำคัญนะครับ มีความแข็งแรงค่อนข้างเยอะด้วย เป็นยังไงบ้างครับ บิวทุกเซนให้คุ้มค่ากับ Lavaredo ครับ